ไอ้โกสอนน้องพูดไปทำไม
โกไม่อยู่โก โกอยู่ โอ้ academy อีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้น้องเขาเปลี่ยนสีตัวก่อน น้องเป็นขาว
เออลืม
รีบไปไหน
จั๊วเลย
ตัวขาว
ไม่เป็นไรโฟสีขาวคงไม่เป็นไรหรอก
มองเห็นชัดเหมือนกันหมดอะ
แต่ไปแล้ว
ไป let's go
ไป
ไปฝากดันด้วย
เฮ้ยซ้อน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  อะไรเฮียเขียนเลยเฮีย
ไปเลยเฮีย
แม่จ๋าแม่จ๋าดึงเลยแม่จ๋า
เฮียไปเลยเฮีย
มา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 
โอ้ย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 
ได้เลยลูก
เพื่อนพี่เป็นแบบนี้กันเหรอ
ใช่มันเป็นธรรมชาติ
โอ้ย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 
เฮ้ย ใครวะ
โอ้ย
ใครวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้กูมีแม่อย่างงี้กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยกูเดินด้วยตัวเองดีกว่ากูยืนด้วยลำแข้งตัว
ใครวะ
มึง
เองดีกว่า โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออมันเลี้ยวแรงมันเลี้ยวแรงเลี้ยวแรง
ไอ้เหี้ยมึงแค่เอ้ยเอ้ยขอ
โอ้โห
โอ้ย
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 อุ้ยลุงกูใครขับวะเนี่ยไอ้ก้าวเหรอ
ไอ้ก้าวไอ้ก้าว
อ่ะกูขับเอง
เฮ้ยเฮ้ยพลขับคนเดิมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงแค้นเหรอไอ้สัตว์มึงแค้นเหรอกูพูดแค่นี้มึงแค้นเหรอ
เออแค้นไอ้เหี้ย
เลยดี
อย่าลืมกินน้ำกันนะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เออกูวางเอารถไปด้านล่างเลยแหละ
ให้น้องกด Q ด้วยน้องลองกด
ตัวอะไรวะ
Q ดู
แพทคิวเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เอ้ย
เสร็จกู
พี่ พี่รถเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยน้องแม่งดิ้นน้องแม่งดิ้น
พี่
น้อง
เอา
พี่
ดิ้นน้องดิ้น
เขาเรียกทักษะเอาชีวิตรอด
ของแพงของแพง
พี่บู
ทักษะเอาชีวิตรอด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแกล้งน้องแกล้งน้องพอพอพอแกล้งน้องแกล้งน้อง
อ้า
ลากมาดิเว้ย
ไปไหนไม่ไป
ไอ้เว้ยเปิดประตูเว้ยเปิดประตูเอาลงหม้อ
เอ้
เอ้ยแกล้งน้องแกล้ง
ย
เหี้ยคนขับทิ้งรถ
น้อง น้องน้องเขาอันนี้นะ
ได้ได้ได้จำไว้จำไว้
เออจำไว้
ได้
ไอ้โกดท
นะตัวสีดำตัวสีดำกับตัวสีเขียวจำไว้
แล้วมึงก็เอา กูแพนอะไรเงี้ยนะ
ได้พี่ได้ได้
เออ
ำเนี่ยจะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเว้นเว้นอะไรอ่ะเว้น โอ้ยเหี้ยมันช้า
และเฮียเลย
มันช้า มันช้า โอ้ยกูทิ้งดีกว่า
เลิกงก
กูทิ้งดีกว่า
เฮ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโนมโนมโนม
ดูกล้องเดี๋ยวของ
ทางโนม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  เออ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยนมยังไม่ตายเฮ้ยหลักคาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโนมโนมไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยผี
อีปลอดภัยไว้ข้างหน้าปลอดภัยไว้เพื่อน
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยโอ้โห
ไอ้เว้ยมันจะตายแล้ว
อุ้ยสวัสดีน้อง ไอ้เหี้ย
เสร็จใครวะ
ไอ้เว้นโดนกินไปแล้วไอ้เว้น
ใครสีเขียวพี่
ไอเว่นไอเว่นไอเว่น
โดนกินไปแล้ว
ไอภูไปไหนอะ
ตายได้ไม่เป็นไรคนนั้น
มันมัวแต่โอ้ย
ไอภูไปไหนอะ
อะไรไม่รู้แม่ง
มันกำลังมา
ย่อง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 ไม่เห็นถ้าย่องมันไม่เห็น
จริงเปล่า
จริงจริงเชื่อกูทฤษฎีกูอะน้อง
อาบน้ำยัง
ของพังหมดเลยอ่ะเหี้ย
เอาเฮ้ยหัว
เนาะ
หวยเว้นหวยเว้นหวยเว้น
เหลือได้หัว
จับทุ่งพี่จับทุ่งเอ๊เท่เท่เท่เออเท่เท่
โอ้ช่วยกูด้วย
เออหัวเว้นลงหม้อ
โฟกดคิว
ช่วย
มันทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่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 
ช่วยกูขนของ
ไม่ไม่
ช่วยกูขนของหน่อย ช่วยกูหน่อย
เลิกถือแม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ช่วย ช่วย ไอ้เหี้ยไว้ตรงนี้ก่อน
กูถือด้วย ต้องไปถือได้สองคนเลยเหรอ เอาหัวเอา
เอาไอ้
อืม
น้องน้อง รับผิดชอบพี่ตัวเองหน่อย
ฮะ โอ้ยพี่
ใส่เข้าไป
เหี้ย
พอ
เฮ้ย ใครทำพังวะ
ไอ้เฮ้ยนี่ของนาฬิกา
เฮ้ยอะไรพัง
เฮ้ย4,000 4,000 4,000ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ระเบิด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 
ได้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 
เดี๋ยวตัวขวางนั่นดิของแพงด้วย
ขอไม่ยุ่ง
ดูหลังรถเท่าไหร่กี่บาทละ
เอาหัวมันออกดิ
เออโอ้ยโอ้ยมัน
หัวไอ้สองคนเนี้ย
โอ้ย
ออกไปดิ
โอ้ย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 
โอ้ย เชี่ย เอ้ย อุ้ยไปดีกว่า แต่เราอยู่
เหลือ46อ่ะ
พี่
ไม่เอาหัวไอ้สองคนนี้ออกแล้วก็ไอ้นั้นใส่
ไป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 
ใส่ได้เนี่ยใส่ได้แล้วใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว
ใส่ได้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 
เฮ้ยเอาไปขายเอาไปขายชุบพวกมันชุบพวกมันชุบพวกมันขายได้แล้ว
เคไป
ไปไปไป
เออ ฟื้นขึ้นกลับขึ้นมาพวก Android 2ตัว
เอ้ยบอกมาแล้วไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้
ลมหมาฟ้า
เหี้ยไอ้โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยโนมแค่โนมแค่โนม
โนม
โอ้ย โอ้ย
อ้าว
เอาโอ้
อ้าวไหนแค่นม
มึงไปฆ่ามันทำไม
พี่มาพี่มา
เว้ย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 
อ้าวแค่นม เฮ้ยกบดิ
ออกรถออกรถออกรถ
เอ้ย
ออกรถ
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ โอ้ย
เอ้ย
เกือบแตก
กูแตกตอนสุดท้าย
ไม่โนมนะเมื่อกี้ไม่โนม เมื่อกี้มันไม่โนมเลยสักนิด
เหลือรอบไปกี่คนเมื่อกี้
โอ้ยเยี่ยเลือดกูเหลือหนึ่งเลย
เล่นเลยหนึ่งไอ้อะโดนโน
เหลือ
เอาแบตมาแบตมาแบตมาหนึ่งเอาแบตมาหนึ่งอันแบตมาหนึ่งอัน
มทุบไอ้อะ เอายามา
คอน
ก่อนก่อน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอายาเอายา
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ดึงซอยเฮ้ยแย่งของเล่นกูเฮ้ยมึงแย่งของเล่นกู
เยอะเอามาเอามาเอามาโอ้ย เหี้ยอะไรวะ
เสียงนี้เสียงที่คุ้นเคย
ปัญญาอ่อนเหรอวะสัตว์
อย่าอย่าอย่า
พี่ไอ้ดำมันจะตีหนู
พี่ก็จะตีดำ
อืม
มันไม่ตั้งมันต้องให้มันตั้งก่อน
เฮ้ยพี่
ต้องให้มันตั้งแล้วมันทำงานก่อนให้มันเป็นสีแดง เนี่ยแบบเนี้ยแหละ
นี่ไง
อืม เสร็จเลย
เฮ้ย เฮ้ยปล่อยผม
เอ้ยอะไรวะ
นี่ผมดิ้นแรงนะผมดิ้นแรงนะผมบอกเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูได้แล้วไอ้สัตว์คอนโยเย
ผมดิ้นแรงนะ
มึงอย่ายุ่งมึงอย่า
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ของกูไอ้สัตว์
เอาเลย
นี่
ต่อ
ปล่อย
ไอ้คอน
แล้วกูไม่ปล่อย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
งั้นเต็มร้อยขออยู่หลัง
อย่า
เออ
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 อืมอืมอย่า
เออ
อุ้ยไอ้อิง
ไอเวน เฮ้ยมงกุฎมงกุฎมงกุฎไอเวน
ว่า
อิงอลีมึงอิง
เออ ฮะ
มาดูอลีมึงก่อน
อดีตอะไรโอ้
อิงอลีห้องอิง
มีเพชรอยู่ในตู้เย็น
โอ้ มานี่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 บอกกูหนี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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมีเพชรอยู่ในตู้เย็นด้วยอ่ะดูดิ
เฮ้ยเป็นตีตู้เย็น
โอ้ย
เหี้ย
ไอ้แค่2 damage
อะไรอ่ะ
ต้องผ่านไปไกล
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอายิงมานี่เอามาทาง
What?
โอ้ย
นี้เอามาทางนี้โอ้โอ้โอ้
เอาไป
เฮ้ยมันพังหมดแล้วพี่
โหกูวิ่งก่อนอะไรเหี้ยเลือดกูจะแปด
มันจับยากมันจับยากมันจับยากไอ้มันจับยาก
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
เออนั่นแหละพี่อ่า
ไอ้ตะกูเป็นอะไรอ่ะ ไอ้ยากระจับกูเนี่ยปล่อยกู ปล่อยกู
เลือดไหลไปน้ำนั่นน่ะ
อ้าวแตกไปแล้วเหรอ อุ้ยสองอุ้ยอุ้ย
โอ้ช่วยยกอยู่ช่วยยกอยู่ช่วยยกอยู่ช่วยยก
ระวังนะระวังนะ ขอบคุณครับผมครับ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ เฮ้ยอิงติดเป้าอิงติดเป้า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้โก้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะโก้ทำอะไรอ่ะ
งานบาง
ช่วยด้วย
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เกือบสบตา
โอ้ย
ใครโดนใครโดน
เอาเนี่ยสบตาคุณสบตา
เฮ้ยพี่มันมืดอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะเอามันเข้าเอา
เฮ้ย
อย่าด้วย
มันเข้าเอามันเข้าใครวะ
ไอ้ดีตายไอ้ดีตายดีตาย
เข้าแล้วเข้าแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ตัวอะไรตาย
ไม่รู้
โดน
จนของอ่ะ
Slender Man เล่น
Slender Man
อ๋อ
เออกูเห็นอยู่
เออ
ว้าว เราต้องกลับบ้านละ ไง
เออเกิด
ทิ้งรถนะ
กีฬาใช
มาแล้วเกิด
้
ทิ้งรถได้ใช่ปะ
มาแล้ว
อืม
ทิ้งได้ทิ้งได้ทิ้งได้ไปเลย
ตู้เย็นหนึ่ง
โอ๊ยไอ้เวน
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเช็ค FPS โอ้ย
เนี่ยโดนเช็คเบียร์ฮะ
โอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละไอ้ตัวที่กูเจอ
เฮ้ยอย่าติด
โอ้โหไม่ตายกันเบื่อเลยไม่ตายโอ๊ย โอ้
อะไรอ้าว
มองไม่เห็นเชี่ย
ไปแล้วไปแล้ว มีเป็นกันหมด
โฟรอก่อนโฟ อย่าทิ้งพี่
พี่
อย่าทิ้ง รอก่อน รอก่อน
รออยู่รออยู่
เราจะถึง
ไป ไป
บ้านกันแล้ว
รอแล้ว
กูไอ้ซี่หมด มาถูกทางไหมเนี่ย
บ้าน
ถูกถูกเร็วเร็วเร็วก่อนมันเข้าไอ้เหี้ย
หนูจำได้ ไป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 
โอ
เลยเปิดเลยเปิดเลยเอา
้
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
รถออกเอารถออก
ไอ้เหี้ยกูอะ
ระเบิดคารถเลยเฮีย
แต่กระจุยเลยกูจารุ
ตอนแรกกูเจอมันเป็นพิษ
ไอ้เฮีย แม่งตรงนั้นคือสามศพไอ้เหี้ย แม่ง triple kill
คือตัวนี้แหละที่พยายามบอกเฮ้ย มีคนเอา
มันคืออะไรอ่ะพี่
ปืนลูกซองอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่แรงไม่เอาไม่เอา โฟ
ไม่
โฟเข้าห้องน้ำไหมน้อง
เอาไปซื้อของซื้อของเอายาหน่อยคุณไม่มียา
ยาวอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ยาอยู่นี่ไง เอาไปไหนหมดล่ะ ไงเจอแล้วหนึ่ง
อุ้ย โอเค
เอ้ยล้างแค้นสำเร็จว่ะ
เดี๋ยวเอาศพมาใส่
กูจะไม่เล่นหนึ่งคนเดียวไอ้เหี้ย
ชุบโอ้ยเอ้า ชุบชุบชุบโอ้ยเกือบแล้วกู
กู ไม่เอาลูกซองอีหลังกูนี่
เจ๋งเว้ย
ข้างบนเป็นของ
ไหนวะ
นี่ไงเองเห็นป่ะข้างเนี่ยตรงนี้
บนเตียงเหรอ
อุ้ย
เออ
โอ้หลบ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 
พันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
กำนันมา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 
หลบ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 
เยี่ยกำนันเยี่ยเจ้าของบ้านมา
อะไร
ถือลูกซองลูกซองลูกซอง
ไอ้สัส แม่งถือลูกซอง
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย ว้าว so good กระทาของข้า
นั่นแหละ ไว้กายสิทธิ์
อุ้ย อุ้ยเอากันมาตก
พี่มันมาเจ้าของบ้านมาว้าย
โดนตาโอ้ย
เอ้ย
มันโดดมันโดด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันล่ากำนันไอ้เหี้ยมันล่ากำนัน
อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยระเบิดตูมตามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันดึงกูไอ้เหี้ยแล้วแม่งกำนันเดินมาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอออฟอากาโมโตะอ่ะเนาะ
เออ
อันนี้จบเลย
เหี้ย เป็นทั้งสมบัติแล้วก็เป็นทั้งอาวุธไอ้เหี้ย
จริง
เฮ้ย ไอ้บูไอ้บู
ไอ้เหี้ย
กลัวกลัว
กระทาถันใครถือตาย
ลูกซองจ่อหน้าเลย
ใครถือตาย จะไว้อย่าถือนะ
ลูกแกเยอะ
อโลน
เยอะ
ทิ้งหัวขี้ ทิ้งหัวขี้
ไอ้เหี้ยกระโดดไอ้เหี้ย
โดดโดดเลย กูยอมละ กูยอมละกูหลงไอ้เหี้ยกูยอมละ
อ๋อ
กูบอกแล้วจะจับกระทาฐานโกะไม่ใช่หรอ ตัวไหนวะ
อ่า
เตี่ยกูว่า
ตัวอะไรอ่ะโอ้โห
เอ้ย โอ้น้อง
เฮ้ยเอ้ยจับอันนี้ต้องจับต้องจับพี่ต้องจับ
เฮ้ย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  เอ๊ะใคร
เอามาไว้
โอ้ย ไอ้น้องไม่ทำอะไรทำไมไม่กวนน้องน้องไม่ทำอะไร
มาแล้วเหรอ
แค่มันมาแล้ว
ว้าย
เป็ดมันกัดเป็ดมันกัดเป็ดมันกัด มันกัดไอ้ทีมันกัดไอ้ภู
เลี้ยงมากับมือ
เป็ดมันไล่กัดไอ้บูไอ้เหี้ย
กดแท็บมันจะมีลูกกระบอกเออจุดสีขาวบอกทางกลับอยู่ อุ้ยอุ้ย
เอามาดิไปไงเพื่อนขับได้ตาย
เชี่ย กูดูแมปอยู่ไอ้เหี้ย
ตาย
ขับได้ตายอ่ะ
ความตายจริง
กูดูแมปอยู่ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยนี่เลยด้วยขากู
เฮียเดินมาโปสโป
ดูกันระหว่าง ไอ้ภูกดขึ้นยานภูชุบเลย
ไอ้เหี้ยน้องไม่กล้าเดิน น้องอยู่คนเดียว
โอ้โห
เหี้ยน้องอยู่คนเดียวโอ้โห
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าทำกู อย่าทำกูอย่าทำ
อย่าทำกูอย่าทำกู
อย่าทำกูอย่าทำกู
เอา
อย่าทำ
สวัสดีโฟ
อย่าทำกู
เออ อะไร
ไอ้เรื่องมันอ้วกมันอ้วกมันอ้วก
เฮ้ยเหี้ยโดนอ้วกว่ะอ้วก
เฮ้
แค่มันอ้วก
ว่ะ
ย โอ๊ยจับจับ
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ๊ยใจไม่ได้หมด ไม่เอา
โอ้โห อุ้ยเหี้ยแตกเลยอู้ มุดก่อนเลยกูมุดก่อนเลยเหี้ย อ๋อเหี้ย Slender Man Slender Man
เฮ้ยมันอ้วนกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิกูเห็นหน้าขาวๆอ่ะ
ไม่ไอ้นี่ตัวอ้วนกว่าเอ้ยนี่มาแล้ว มันอยู่ในตู้
อยู่ตรงตู้ครับอยู่ตรงตู้
ตู้ครับ
เฮ้ยลูก
มันอยู่ตรงตู้
บัง
ประตูเหี้ย ปลอดภัยปลอดภัย
ตอนใต้บัตเตา
ดีจังเลยอ่ะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย มึงใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องไปแล้ว
อุ้ยมันระเบิด มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว
ทำปลีน
รีบไปก่อนจะ
โอ้ยเฮีย
หนูปะหนูปะหนู
ไป
กูตกใจเฮียก้าวไอ้สัส
ปะหนูปะ
อยู่ดีก็โผล่
พุทธังสังโฆสังฆสัมมาตังโตโมโตโตตาเตเตอวาราโมราโม
อะไร
อย่าไปข้างหน้า
ตาตาโววะโต
อ้อ
ไม่เห็นกู
ไม่มันครอบงำอิง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าอิงอย่าอิง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ใช่กู
สวัสดีน้อง อ้า
ตายแล้วพี่โอ้ยหนูไม่ได้เกิด
พุทธังสังโฆธัมมังสังโฆ อ่ะ
อือหือ
เอาสู้ไม่ไหวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหวไอ้เหี้ย
damage ไม่พอ damage ไม่พอ
ว้า
อื ม
สอด
ไม่ หนูดีกว่าหนูดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
มีกระทะ
อีพี่ ทำอะไรเนี่ย โอ้
เฮ้ย
ยกูไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย
พี่ไม่ได้ถืออะไรไม่รู้
เฮ้ย
ใครถือโอ้ย
ไม่รู้แต่พี่โดนพี่เลือดเหลือหนึ่งไงพี่ตาย
หมา ดูไอ้นั่นเดี๋ยวมันก็ตามเรามาพี่เอ้ย
การโดนฉลามดูดิ
ช็อต ระเบิด
โอ้ย
โอ้
นะ
โอ้โอ้หัวพี่ได้หัวพี่ได้หัวพี่โอ๊ย ไอ้เหี้ยเปิดไป
ปิดปิดปิด อ้ายพี่ประตู
อยู่ด้วย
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 เราไม่ไป เราไม่ไปตรงนู้นกัน
ไอ้ทีวีมันเปิด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
วีลอง ทีวีเหี้ย
เฮ้ยดีนะทีวีตามประตูอยู่ ทีวีประโยชน์จริงแม่งมันเข้ามาไม่ได้เลยทีวีตามประตูอยู่
เออจริง
อืม
ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เว้ยทางนี้
รถพังได้ด้วยเหรอ
รอทางนี้ทางนี้
อืม อุ้ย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 
อะไรวะหายไป2,000เมื่อกี้
ไม่รู้จะเบียดพี่ใครจะแดงใครใจวะ ใครวะ
อยู่ตรงเตียงแหละ
ตบบอกไม่
ไปยัง
อยู่หน้าห้องไปแล้วไปแล้วไปเลยพี่ไปเลยไปแล้วไปแล้ว เออนั่นแหละไปเลย
ว้า อ้า
เฮ้ยฮัลโหล
ไปดูตรงนี้บอก
ฮัลโหล
แบ่งได้ให้ยิง
อ่า
ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเอาไม่ทันเลย โอ้ยโอ้
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้มันหอบ
แม่งเอามือตะกายเลยเหี้ย
กูไม่มีไฟฉาย
ใครเลือดน้อยไหม ใครเลือดน้อยไหม
กูแต่ว่าไม่ต้องเดี๋ยวมันเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวมันมีหิวเลือดอยู่
กูเลือดเยอะอ๋อ โอเค
เฮ้ยเพชรอ๋อเหี้ยกูไม่ต้องหากันดีกว่า
อู้
ไอ้ยี่ไม่เอาเตะแข้งหัว
โอ้โหเหี้ยไม่งตะแคงนอนดูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยคนกลัว
เข้าไปด้วย
เพื่อนต้องรีบวิ่งสาย
มันไปแล้วเหรอ
อยู่นี่มาดิโฟอยู่ไหนมาดิ
พี่
ไหนโฟ
ไปด้วย
มาดิ
ไปด้วย ไปด้วย
มันอยู่ข้างหลังเราไอ้สองตัวนั้นน่ะไอ้ตัวคานกับไอ้ตัวหัวมันอยู่ข้างหลังเราเลย
ก็รีบเดินดิ
เดินได้
เดินซ้ายเดินซ้าย
พี่ช่วยด้วยหนูจะเต็มไม่ได้หมด
เนี่ย บ่นไม่ได้อะไรหรอกเนี่ยบ่นไม่ได้อะไรหรอก
เออเดินเดียวเหี้ย W ขาซ้ายหรือขวาวะซ้าย
เดี๋ยวตอนนี้
ซ้ายซ้ายขวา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 
จำได้อยู่ซ้าย ซ้าย
เก็บ stamina ไว้เก็บ stamina
ขวาขวาขวาข้างหน้าขวา นั่นน่ะขวาเลยเออ
ขวานี่เหรอ
แล้วก็ตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เกมผีจริงด้วย
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วจำทางแล้ว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายกด Tab ดูได้กด Tab ดูได้กด Tab ดูได้มันจะมี save point
เออดู
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป
โอเค
อืม ได้ได้ได้อืม
เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อืมรอดรอดรอด
ปลอดภัยหายห่วงฮะ
อืม
เออ
เลือด
โอ๊ย
เออ
กดผิดอีกกู
มาทางนี้มาทางนี้
ค่อยๆ ค่อยๆบันไดอยู่ไหนอะวางก่อนวางก่อนวางก่อน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตกันช็อตกัน
ดูไม่ค่อยปลอดภัย
โอ้ย เอ้ยเชียร์ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูแบก
อะไรเนี่ยอะไรดึงกู ช่วยด้วย
เอาเฮ้ยตามนี่
ช่วยด้วย ตัวอะไรดึงกู
ไอ้เหี้ยมึงเม่อกำลังเม่อเลย
ช่วยด้วยไอ้เหี้ยมันจะเอากูตกเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรดึงอะติกันนะมันคืออะไรอะ
ไม่รู้เก็บของมาก่อนมาน่าจะเป็นคอ monster ด้านหลังมึงอะ
ไหนวะ เอออยู่ดีกูโดนอะไรไม่รู้อ่ะเอารับ
รับแล้ว
นะ
ปล่อยเลย
กูจะกระโดดข้ามได้เปล่าวะ
เดินดีๆเถอะโอเค
ข้ามได้ อุ้ย
อะ
เดี๋ยวมันได้เลือดกลับไปถึงบ้านโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงเหี้ยตัวลากเนี่ยนะ
อืม
ผีล่องหนผีล่องหน
หายตัวมันลากไปแล้ว มันลากใครไปอ่ะ
ลุงเค
ใช่อ่ะ
ลุงเค
อย่าบอกนะพี่หนูอีกแล้ว
ลุงเค
อุ้ย
เหรอ
อุ้ยอุ้ยลูกสอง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 มัน
ลุงเค ลุงเค โอเค ตอบหน่อยลูกเค โอเคตอบหน่อย
ไม่ใช่มันเอาไอ้ลุงเคไปล่วงไปตายแล้วเหรอกูเกือบล่วงเหมือนกันนะ
โอเค
มันเอากูเกือบล่วงเหมือนกันนะแต่แค่นั้นกูหลุดก่อนนะ
ขวาปะ
ขวาขวา
ช่วยด้วย
ลูกเค
ช่วย
โอ๊ยโอ๊ย
รุดไอ้เหี้ย
ด้วย
โอ๊ยข้างเนี้ย
ช่วยด้วย
จับลูกเคไว้ไม่ได้เลยเหรอ
ทางนี้เห็ดเป็นตัวเลยโอ้
ด้วย
มันลากลุงเคไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยล่วงไปแล้ว
หัวดิเอ้า
เนี่ยแต่หัวเด้งอยู่ ไอ้เหี้ยต้องสู้
มา
โอ้
กันก่อนไอ้เหี้ย
ย
กูพี่จะหา King of Loser แบบหนึ่ง
โอ้ย โอ้ ดี
กูให้โอกาสมึงหยิบก่อนชุติพล
นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้าวไอ้สัส มึงไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งดิอย่าแย่งดิ
โอ้
ไอ้เหี้ยแย่งตายกูนะเว้น
เดี๋ยวกู ตอนกู
เว้น อ้าวอ้าว
โอ้
ดีดาวผม
เฮ้ยโก้โก้โก้
ชุบเชงชุบชัง
โก้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชุบโกชังหลง
ลองตีดิเออ
นี่ทิ้งโคตรฉางหลงไอ้เหี้ย
ชิงโก้ช้างหลง ชิงโก้ช้างหลง
โอ้ย
ไม่ระเบิดวะทำไมมันไม่ระเบิดวะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยทิ้งโคตรฉางหลงเหี้ยอะไรเดินตกเลน เอาแล้วครับกดได้คอนโยนเค
เก้าขอโทษ
เฮ้ย
เฮียระเบิด
อ้าวแล้วลูกเคกูมี
เนี่ยโก้ตี
เฮีย
กระทะไง
นี่ดิ
ระเบิด
แล้วลูกเคกูมีกระทะ
แล้วกูตาย
แม่งหนึ่งสองครับ
กูตายไอ้เก้า
อ้าวเอมูเดียวนะเอ้ยล่วงกู้เหรอ
ไอ้เหี้ยล่วงไม่
ใครกัน
ไอ้เหี้ยล่วงคู่อ่ะ
ไอ้ท้าทา
ไอ้พี่มัน
ว่าไงโฟพี่
ยทุกคน
loser
ตีกันอยู่
คือขี้
เหี้ย ทุกคน
ไอ้นั่นไงที่มันแพ้แล้วมันต้องไปตีกันไง
ขี้แพ้